ยินดีต้อนรับทุกท่าน
เอาครับผม
ยินดียิ่งครับ
บัตรคิว บัตรคิว
มาเฒ่ามาเบิ่ง
น้ำเชียร์ได้บัตรคิว
โตข่อยมักเลยที่เฒ่านี่
สำหรับท่านใดที่เดินทางมา
ที่ฝันว่าพ่อเจ้าของเสียหั่นแหม
แมนอายุเพิ่นเจ็ดสิบสามได้ครับผม
ย่างเจ็ดสิบสี่แล้ว
แมนบวกให้เพิ่นนำฝันว่าเพิ่นเสียเนาะแล้วฟื้นขึ้นมาศูนย์สามเจ็ดสี่บัตรคิวเด้อครับผมบัตรคิว
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเชียร์เลย
ก็มาเชียร์ได้
ศูนย์สามเจ็ดสาม
เลขหาบดิเฒ่างามอยู่เดิอันนี้ก็มาเชียร์ได้อค่ะท่านผู้ชม
แมน
อันนี้น้ำเชียร์
ครับ
เอามักคักอยู่ดิ
ครับเอาเอาครับพี่น้องเนาะขอไปฝ่ายผู้ขอโชคขอลาภขอพรคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม หัวม่วนหมู่บ้านน้ำเชี่ยไป
ครับ
วัด
แม่นไปหาปู่คำชะโนดไปผม
ค่ะ
กราบไปไหว้ไปขอโชคครับ
แต่ว่าบัตรคิวน้ำเชี่ยถือใจอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าน้ำเชี่ยฝัน ว่าพ่อเสียหั่นแหมเถาะ
ครับ
ฝันว่าพ่อเสีย เสียชีวิตแหม
แม่น
อายุเพิ่นเจ็ดสิบสามอย่างเจ็ดสิบสี่
ครับ
น้ำเชี่ยก็เลยจัดลอตเตอรี่เอากะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะเทียเพิ่นมักนำเฮาเอาค่ะคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลขของ
แม่น แอดเอาให้รวยได้ครับผมครับเพิ่นเขียนมาสิครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ เคยได้ยินบ่ค่ะท่านผู้ชม
เอาให้รวย ครับ
เอฟ ซี ส่งให้น้ำเชี่ย
เล่นกระมัง
เพิ่นว่าเพิ่นถืกหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่ามันเข้าจริง งวดว่าหันน้ำเชี่ยเห็นน้ำเพิ่นงวดนี้เพิ่นเลยส่งมาให้อีก เอาไปลงให้ เอฟ ซี เนี่ย
ครับ
เป็นงวดที่สองของน้ำเชี่ยแต่ว่าเป็นงวดแรกที่น้ำเชี่ยลงคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ครับผม
ค่ะ หรือว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็อาจจะเห็นได้เท่า
อาจจะเห็นมาแล้วเนาะ
อืม
เอาให้รวยที่ครับผมซื้อเพิ่น
แม่นบนอย่างเดียวเนาะ
บนอย่างเดียวมีหลักร้อยพร้อม
มีหลักร้อยพร้อมหลักร้อยข้าเจ้าว่าหลักร้อยเพิ่นเข้าดีเดิค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณแนวทางของ
แอดเอาให้รวยครับผม
ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับ
เอาก่อนจะไปเบิ่งแนวทาง แจ้ง เอฟ ซี แหน่เฒ่า
ครับ
เพิ่นเพิ่นพากันบ่นอยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ เพิ่นว่า
มีตัวหนังสือ
น้ำเชี่ยเว้าซื่อๆก็ได้อย่าเอาตัวหนังสือขึ้น เอฟ ซี น้ำเชี่ยตัดคลิปได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว
นี่บ่บ่ได้เอาตัวหนังสือขึ้นเด้อครับผม
ค่ะ น้ำเชี่ยตัดคลิปได้ถือว่าน้ำเชี่ยเก่งคักแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็มาเชียเพิ่นสอนค่ะ แต่ก่อนน้ำเชี่ยตัดคลิปก็บ่เป็น น้ำเชี่ยบ่ได้ไปเฮ็ดตัวหนังสือขึ้นค่ะ มันขึ้นเอง
ครับ
หรือว่า เอฟ ซี สิไปกดมุมหัวมุมก็ได้
ครับ กดปิดคำบรรยายอย่างนี้แหละครับผมเห็นเพิ่นว่าคำบรรยายนี่
ค่ะ
YouTube เฮ็ดขึ้นมาเองครับผมเฮ็ด
หรือว่าเฒ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นเก่งเพิ่นคอมเมนต์บอกกันในเด้ออยู่ใต้คลิปเนาะ
ครับ
ขอบอกเลยน้ำเชี่ยเห็นเพิ่นคอมเมนต์หลายหลายรอบแล้วว่าน้ำเชี่ยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะ
เมียน
อยู่ซื่อก็ขึ้นมาจังซี่แหมสิพิมพ์เพิ่นว่าบางท่านที่เฒ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็คิดว่าทางช่องเฮ็ดเพิ่นก็พิมพ์ว่าให้นี่นะ
ครับ
บางท่านเพิ่นก็บอกว่าอย่าเอาตัวหนังสือขึ้นน้ำเชี่ยเอาลงบ่ต้องพิมพ์บอกบ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับบ่ได้เฮ็ดหยังครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ เพียงแต่ว่าเอ่อบ่รู้พร้อมว่ามันเป็นหยัง
ครับ
ค่ะ บอกเพิ่นแหน่เด้อค่ะน้ำเชี่ยก็บ่รู้คือกัน หรือว่าเฮาสิรีเซ็ตใหม่ค่ะ เนาะ
เป็นคำบรรยายครับผมลองไป
ค่ะ
ท่านผู้รู้ใต้คอมเมนต์บอกได้เด้อครับผมว่าไปปิดคำบรรยายจังไดจังซี่นะครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเคียงของน้ำเชี่ยเพิ่นบ่เป็นเด้เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยเพิ่นส่งให้
ครับ
ค่ะ เพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่าเอาเลขชุดนี้ไปให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ค่ะ ผู้เพิ่นทุนหน่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ ทุนน้อยดูไว้ก่อนค่ะ ทุนน้อยดูไว้ก่อน
นี่ หมวดว่างหันครับผม
เพิ่นได้แม่งวดว่าหันแม่เฒ่า
หลักร้อยกับเขา
เพิ่นให้เบิ่งหลักร้อยดิเฒ่าเดี๋ยวนี้
หลักร้อยเด่นสองสี่หกว่างหัน
เข้าสองเนาะ
ครับ
งวดนี้ได้เฒ่า
หกเก้าสาม
หกเก้าสาม
ครับวันนี้
คือมาโตมักแท้สามสาม
แม่นอยู่
อืม
สามสาม
อันนี้เห็นจริงนะค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นจริงสองสองนี่กับสองหาเห็นก็บ่เอาดอกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันดับ <laughs> ซ้ำนั่นล่ะค่ะ
ครับ
เอางวดนี้หลักร้อยเพิ่นให้หกเก้าสามหลักร้อยสิอยู่ข้างบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หกเก้าสามค่ะงวดใหม่เนาะ
แม่นเอาให้รวยครับผมสามสาม
ค่ะ
สามเก้าสามศูนย์สามสี่สามห้า
นี่ค่ะ
ครับ
เอาฉบับจริงฉบับจริงก็ได้เห็นแล้วเนาะ
ครับผม
อันนี้ตัวใหญ่ๆนะค่ะท่านผู้ชมว่านี่
ครับนี่แหละครับผมบนสามเก้าสามศูนย์สามสี่สามห้าและสามสามหลักร้อยหกเก้าสาม
หลักร้อยไปชนกับคนบ้านเองดิเฒ่า
หกกับสาม
อืมเข้าบ่เฒ่านี่
มีสามเก่า
งวดว่าหันนี่เพิ่นได้
ศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสองบ้านนี้เพิ่นเพิ่นได้
เนี่ยครับ
เพิ่นออกตัวกลับตัวนี้เฒ่า
เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นสองหาเลขออกหาสอง
อืมเอาอันนี้เด้ตรงกันที่บ้านเฒ่าสามเก้า
แม่น
ถ้าสิมองว่าสามสามเก้าบ่หลักร้อยคันเอานำอาจารย์คนบ้านเอง
สามสามเก้าหกสามเก้าเนาะ
อืม
ครับ
นี่ล่ะค่ะมักบ่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอามาฝากค่ะเลขมันหน่อยคู่เลขหน่อยคู่ หนึ่งกับเก้า แต่ข่อยก็มักอยู่เดะเฒ่าข่อยมักสองตัวเลยเดะ ข่อยมักหนึ่งพร้อมเก้าข่อยก็มัก
น้ำเชื่อมักหนึ่งลางมันบ่
แม่นอยู่
ส่วนตัว
แต่ว่าเฒ่าหรือว่าหนึ่งจะกวาดกันโอ้เก้ากับหนึ่งสิกวาดกัน
หนึ่งเก้า
เกิบเกิบแม่มีแต่เป็นคู่เดียวทั้งนั้นแหม
ทางเดียว
อืมแต่ว่าบัดนี้กับอัน กับอิหยังก็เฒ่าสองคืนนะ
ฝันเห็นเกือบสองคืนครับผม
อืม
ครับ
สองคืน ช่วงนี้ฝันอิหยังต่อกันสองคืนเนาะ
ขนาดใส่เกือบอยู่ก็ยังจะไปเอาเกือบอีกกันบ่
แม่น นี่มันจะเป็นประมาณนี้เด้เฒ่า หนึ่งเก้า คันมานะ
แล้วก็สามเก่ากับก็คือ
แต่ว่าบนนี่คันอีพ่อเพิ่นดับเพิ่นดับสองบัดนี้
เนี่ย
อืม เพิ่นดับสอง แต่ว่าอีพ่อแพ้สอง
เพราะว่า พ่อใหญ่ พอสำเนียงเป็นจุดแผดสอง
อืม แพ้หรือบ่แพ้เอาก่อนกันท่านผู้ชม
<laughs>
ค่ะเอาเสียความฝันเจ้าของก่อน เนาะ
แม่น
โอ้เพิ่นเข้าดีเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่นี่ งามพร้อมเลขบ่หลายคู่เนาะเฒ่า
หลักร้อย ครับ
อยากได้จั่งซี้ถูกจักหางวดติดต่อกันเนาะ เอฟ ซี คือสิดีใจ น้ำเชียร์แฮ่งสิดีใจคักค่ะ
เดี๋ยวนี้เลขพี่น้องก็สามสี่ครับผม
อืม
ถ้าเลขติดเก่าจะสามเก้า
อืม
ถ้าบ้านเลขที่น้ำเชี่ยจะสามศูนย์
อืม
ครับ
นอนเฝ้า ดุกดิก
ลูกดิกตัดผมไหม
<laughs> เอ้า ให้ เอฟ ซีเบิ่งแน่นั่นนั่นนั่น
<laughs> ความน่ารักเอา มีความสุขดีนี่
อืม
ถ้าเป็นทรงนี่
ไปตัดผมมาใหม่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิไปเที่ยวเนาะ
ครับ
น้องก็อยู่พี่ค่ะท่านผู้ชมนะ
นี่ก็ ฟัง ดูแล แม่ตลอดครับ เอา สำหรับพี่น้องที่ที่ชอบครับผม
แม่นอยู่เพิ่นมัก
ความน่ารัก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นก็มัก
<laughs>
เก้าสิบเก้าพุ่นละเฒ่า
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม งวดใหม่หมดเด้อค่ะนำมาฝากกันเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเลขบ่หลายเนาะเฒ่า
เมียนเอาให้รวยครับผมเพิ่นบอก
ค่ะ อืม งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อค่ะที่ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับ
หลักร้อยเพิ่นแม่นเด้อค่ะหลักร้อยเพิ่นแม่นแต่ว่าเพิ่นก็ไปส้นกับอาจารย์คนบ้านเองอยู่สามเนาะ
สามกับหก
ค่ะ หลักร้อยเพิ่นแม่นอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเฮามาเทียบให้ เอฟ ซี เบิ่งเอ่อเลขหลักหน่วยบน เอฟ ซี ส่งให้เป็นงวดแรกเนาะ
ครับ
เข้าสามเก่าอยู่เด้
แม่นติดสามเก่าอยู่
อืม เข้าสามเก่าค่ะท่านผู้ชม แล้วน้ำเชี่ยก็ฝันฝันตั้งแต่ได้เกิบกิ่งเดียว
แม่น
อยู่ข้างบน
เกือบกิ่งเดียวคางเดียว
ข้างเดียว ค่ะ
ทั้งๆที่แต่ของก็มีเกือบอยู่
แม่นจักสิไปเอามาเฮ็ดหยังอีกเนาะ
เป็นสามกิ่งเนี่ย สามเก่า
แน่เว้าไป
<laughs> เจ๊เขา สามกิ่งสามเก่า
<laughs> โอ้สอบของจองเด้ล่ะ
แม่น
บ่
นี่
ข่อยก็สิเอาเลขกัน บัตรคิวนำปู่นี่ล่ะ
บัตรคิวเจ็ดสี่ครับผม
อืม
สามเจ็ดสี่
นี่ล่ะค่ะ
สามเจ็ดสามเขามาเชียร์ได้
แม่น ได้ตัวใด บอกน้ำเชียร์ในเด้อค่ะ แต่ว่าวันที่สิบสี่เด้อค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีชุดสามตัวบนเนาะ
ครับ
ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีชุดสามตัวสามตัววันที่สิบสี่
ครับ
ค่ะ วันที่สิบสี่เจอกัน เอาค่ะท่านผู้ชมแจ้ง เอฟ ซี เนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดค่ะ
ครับ แม่น
YouTube เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเองเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ดำเชียกะ บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นพร้อม
แม่น
ค่ะ
ลงคลิปปกติครับผมบ่ได้มาต้องมาพิมพ์คำบรรยายเข้าไปอีก
อืมโอ้ย
เฮ็ดบ่ได้แล้วครับ
แห่งสิบ่ได้กินฮอดข้าวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เป็น งวดแรกเนาะที่ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งบนอย่างเดียวเด้อค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะถ้า เอฟ ซี สนใจก็ให้ทักไลน์มา อ่าเบอร์ที่ขายครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่เกามาเชียร์สิบอกนี่ค่ะ
ครับผม โดยตรงเลยได้อครับพี่น้องครับเฉพาะพี่น้องที่ที่สนใจครีมสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกเบอร์หนึ่ง เอฟ ซี ว่าใส่บ่
อีกเบอร์ก็ใส่ได้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นอ่าอยู่ในเบอร์เก่าไล่เก่าก็ยังใส่คือเก่าได้อครับผม
ค่ะ ก็สิไปเอาเบอร์ใหม่มานี่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นสั่งของเพิ่นว่าเพิ่นเข้าไลน์เก่าบ่ได้ค่ะ
แม่น
ไลน์เก่าก็คือเบอร์
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับผม
ค่ะ
ครับ
ใส่ปกติมาเข้าเรื่องครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอ่อก็จะมีสบู่เซรั่ม แล้วก็ครีมขมิ้นเด้อค่ะ
ครับ
แล้วก็ครีมทาผิวค่ะท่านผู้ชม
แม่น
นี่ค่ะครีมทาผิว ครีมทาผิวแล้วก็ เอ่อแป้งตลับเนาะ
ครับผม
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะโต๊ะมันหน่อยไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แป้งตลับกันแดดค่ะใส่ดีเด้อค่ะแป้งตลับค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าสามอย่างนี่ ยอดฮิต
แม่นยอดฮิตเลยเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี ว่าใช้ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
สบู่นี่ช่วยให้หน้าสอหน้าใสค่ะ
ครับ
ฝ้ากระจางเด้อค่ะท่านผู้ชม เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวให้หน้าเต่งตึงเนาะ
แม่น
หน้านุ่มค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ่อ เบิ่งจาก เอฟ ซี สั่งเด้อค่ะ เพิ่นสิขาดตัวนี้บ่ได้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่เซรั่ม
แม่น
ค่ะ ต่อมา อ่าครีมขมิ้นนะคะท่านผู้ชมครีมขมิ้นทาเฉพาะยามกลางคืนเนาะ
แม่น
ค่ะใช้ดี เนื้อนี่นุ่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเนื้อนุ่มค่ะ นุ่มหมดสองตัวนี้เนาะเถาะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ครับ
เนื้อนุ่ม
เอาลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้องจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ใบหน้าเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จั่งเก่ามาเชียร์ใช้ เอฟ ซี ก็เห็นเด้อค่ะเพราะว่า
แม่น
หน้าสองคนนี่ หมองคล้ำค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เปลี่ยนครีมนี่
แม่น
<laughs> ว่าแม่นเว้าเล่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวใดดีน้ำเชียก็จะทดลอง ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันน้ำเชียจะหยุดใช้คือจั่งของน้ำเชียนี่ถ้า เอฟ ซี เพิ่นแพ้เพิ่นแสบเพิ่นคันให้หยุดใช้ทันทีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาไปทดลองเบิ่งก่อนค่ะ เอ่อ เที่ยหน้ามันสอมันใสคือน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
แม่น
ถามว่ากะฝ้าน้ำเชียยังมีบ่มีค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียเชื่อว่าแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นลองครีมมาหลายโต
ครับ
กะฝ้าบ่ออก แต่ว่าเฮ็ดให้เราจาง
แม่น
แล้วที่สำคัญน้ำเชียก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งว่า หน้ามันใสขึ้นแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หน้าใสขึ้นหม้องนี้สิบ่มีฝ้าเลยนี่ นี่
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมมันก็ใช้ สิครึ่งปีแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็ต้องใช้เวลาเนาะ
แม่น
ค่ะ หน้ามันสอมันใสมันมันแบบว่า
มันเปลี่ยนแปลงอีหลีเดะ
เฒ่าปกติเราใช้
ครับ
สองสามเดือน อุ๊ยคือดีแท้
แม่น
ใช้ไปบัดนี้
ไป
แหล
กลับมาหม้องเก่าอีกครับผมแต่ว่าครีมที่ว่าในชุดนี้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ดีแบบว่าบ่ได้เปลี่ยนครีมเลยครับผมสบู่มื้อนี้ครับ
เราก็บ่ได้เชียร์พร้อมเดะ
แม่นบ่ได้เสียจะเห็นใบหน้าของเก่ามาเชียร์ที่เปลี่ยนไปกับน้ำเชียร์เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ แป้งตลับก็ใช้ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
อันนี้เป็นยอดฮิตไปแล้วค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ